เธอคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ใช้เวทสายสั่นสะเทือนที่มีความแข็งแกร่ง และเธอคนนี้ยังมีพรสวรรค์ในเรื่องของเวทมนต์สายเร่งความเร็วอีกด้วย ตัวละครที่เปี่ยมไปด้วยพลังเวทมนต์และมีความเร็วในการใช้งานที่สูง ตัวละครที่มากด้วยพรสวรรค์และมีความร่ำรวยที่สูงมาก ครอบครัวเธอนั้นเป็นครอบครัวเศรษฐีที่มีความร่ำรวยและมั่งคั่งมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในโลก ตัวละครสาวที่มาพร้อมกับความน่ารักและความร่ำรวย ตัวละครตัวนั้นก็คือ คิตายามะ ชิซึคุ
えっと、夜遅くにごめんなさい。
飲んでいるのか？
お酒飲んでないよ。
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับ กับซีรีส์ของมาโฮกะพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทนั่นเองครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของข้อมูลตัวละครเหมือนเดิมเลยนะครับผมข้อมูลตัวละครในคลิปนี้ก็คือตัวละครของคิตายามะ ชิซึคุเอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับผมด้วยความแบบว่าค่อนข้างจะเฉยเมยเย็นชาหน่อย มีความน่ารักตัวเล็ก และก็เธอเนี่ยเป็นตัวละครที่ร่ำรวยมากๆเลยนะครับผมตัวหนึ่งในซีรีส์เลยก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ พื้นหลังของคิตายามะ ชิซึคุนะครับตัวชิซึคุนั้นเป็นคุณหนูนะครับของตระกูลคิตายามะที่ร่ำรวยพ่อแล้วก็แม่ของชิซึคุนะครับผมได้มีการตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ และหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่นะครับผมก็ได้มีการแต่งงานกัน แม่ของชิซึคุก็คือคิตายามะเบนิโอโดยครั้งหนึ่งเธอเนี่ยเคยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับเนื่องจากทักษะเวทมนต์ประเภทสั่นสะเทือน โดยเธอเนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นจอมเวทระดับ เอ และพ่อของชิซึคุก็คือคิตายามะอุชิโอโดยเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมหาศาล และมีการเงินที่ยิ่งใหญ่ยักษ์ใหญ่มากๆ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ให้กำเนิดคุณหนูคนนี้ขึ้นมานะครับผมก็คือชิซึคุ และตัวชิซึคุเนี่ยก็มีน้องชายด้วยนะครับก็คือคิตายามะวาตารุ ตัววาตารุเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสามารถในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอกับคำว่าจอมเวทที่แท้จริง ซึ่งมีความตรงกันข้ามกับชิซึคุนะครับผมที่ว่าชิซึคุเนี่ยมีศักยภาพทางเวทมนต์ที่ไม่ธรรมดาเลย ในอดีตโฮโนกะและก็ชิซึคุทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันและเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมต้น พวกเธอมองกันและกันว่าเป็นคู่แข่งคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และก็น่าเกรงขามที่สุดของกันและกัน เนื่องจากเพื่อนร่วมรุ่นนะครับไม่สามารถเทียบเคียงพวกเธอได้ในแง่ของความสามารถทางเวทมนต์ เมื่อเข้าโรงเรียนมัธยม ตัวชิซึคุเนี่ยได้รับการศึกษาเวทมนต์นะครับผมอย่างเป็นทางการ ทั้งเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆนานาที่มันจะช่วยให้เธอมีความสามารถเพิ่มมากขึ้น ทั้งโฮโนกะและก็ชิซึคุเนี่ยต่างปรารถนาที่จะพบใครสักคนที่จะสามารถผลักดันพวกเธอเนี่ยไปจนถึงขีดจำกัดได้จากโรงเรียนเดียวกัน ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งชั้นประถมมัธยมต้น ทั้งโรงเรียนกวดวิชาต่างๆนานา พวกเธอเนี่ยไม่เคยพบใครนะครับผมที่มีพรสวรรค์ทางเวทมนต์เลย ไม่เคยพบคนจากสิบตระกูลหลักเลยสักคน แต่ว่าก็มีเด็กจากหนึ่งร้อยตระกูลบ้างนะครับแต่ว่าก็มีความเล็กน้อย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครคู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเธอเลยทำให้พวกเธอเชื่อเนี่ยว่าไม่มีใครนะครับผมที่จะสามารถท้าชิงเธอได้ ที่ไม่มีใครนะครับสามารถเทียบเคียงในแง่ของความสามารถในระดับเดียวกันได้ ในการสอบเข้ามัธยมปลายลำดับที่หนึ่งเนี่ยทั้งสองคนนะครับผมก็สามารถผ่านเข้ามาได้ทั้งโฮโนกะและก็ชิซึคุเนี่ยผ่านเข้ามานะครับผมด้วยคะแนนที่สูงพอสมควรเลยจึงทำให้ทั้งสองคนนะครับผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่หนึ่งของโรงเรียนมัธยมปลายลำดับที่หนึ่งครับนี่ก็จะเป็นพื้นหลังของชิซึคุนะครับก่อนเริ่มซีรีส์บทบาทต่อไปของชิซึคุนะครับผมก็จะตรงตามอนิเมะเลยอย่างอนิเมะซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยตรงชิซึคุนะครับผมเธอเนี่ยก็เป็นนักเรียนหลักสูตรที่หนึ่งแล้วแหละแต่เธอเนี่ยไม่ได้แบ่งกลุ่มคนนะครับผมว่าใครเป็นบูมใครเป็นวีดตัวเธอเนี่ยไม่ได้ทำตัวหยาบคายนะครับผมกับเพื่อนร่วมชั้นหรือว่าไม่ได้ทำตัวกร่างทำตัวนิสัยไม่ดีกับใครนั่นเองครับและในช่วงอนิเมะซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยตัวของชิซึคุนะครับผมก็ได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันเก้าโรงเรียนด้วยโดยตัวของชิซึคุเนี่ยก็มีบทบาทในการแข่งขัน Ice Pura Break แล้วก็รายการแข่งขัน Speed Shooting ครับแต่ในอนิเมะซีซั่นที่สองนะครับตัวเธอเนี่ยมีบทบาทน้อยลงเนื่องจากเธอเนี่ยต้องไปเรียนที่ ยู เอส เอ็น เอ นะครับในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอก็มีบทบาทเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับผมก็คือในการส่งต่อข้อมูลทั้งข้อมูลเกี่ยวกับพาราไซต์เอยสถานการณ์ต่างๆของเวทมนต์เอยนะครับผมให้กับทัตสึยะ นี่ก็เป็นพื้นหลังแล้วก็บทบาททั้งหมดของชิซึคุนะครับผมในอนิเมะนั่นเองครับ ข้อมูลส่วนตัวของตัวละครตัวนี้นะครับตัวเธอเนี่ยมีชื่อเต็มก็คือคิตะยามะ ชิซึคุตัวเธอมีอายุอยู่ที่สิบห้าปีครับชิซึคุนั้นมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรและมีน้ำหนักตัวอยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมสังกัดของชิซึคุเนี่ยก็คือตระกูลคิตายามะครับแล้วก็คณะกรรมการรักษาระเบียบวินัยโดยการศึกษาของเธอเนี่ยก็คือหลักสูตรที่หนึ่งครับของโรงเรียนมัธยมปลายลำดับที่หนึ่งโดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือคุณยุยโกะทัตสึมิครับผมซึ่งเป็นเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพของชิซึคุชิซึคุเนี่ยถูกอธิบายว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่มีใบหน้าแล้วก็เสียงเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะตายตัวทั้งแบบว่าหน้าเฉยๆเอ่ยหน้าแบบไร้อารมณ์ต่างๆนานาเอ่ยนะครับทั้งวิธีการพูดต่างๆนานาทั้งสีหน้าท่าทางตัวเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับผมให้มันออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นการกระทำโดยปกติธรรมชาติของเธอทำตัวชิซึคุเนี่ยดูเป็นคนที่เคร่งขรึมนั่นเอง ชิซึคุนะครับผมมีลักษณะพิเศษก็คือเธอเนี่ยเป็นคูเดเละครับเมื่อโฮโนกะกับเธอเนี่ยเริ่มออกไปเที่ยวกับกลุ่มของทัตสึยะตัวชิซึคุเนี่ยก็จะแสดงความคิดเห็นนะครับผมจากกรอบนอกจากรอบนอกแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเธอก็ค่อยๆลดการป้องกันลงแล้วก็เริ่มแสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผยออกมาในภายหลังครับตัวเธอนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมาบางครั้งเนี่ยก็พูดจาถากถางอย่างไร้ความปราณีแต่บางครั้งเนี่ยก็สามารถพูดความคิดเห็นที่มีความอ่อนน้อมความอ่อนหวานเนี่ยโดยที่ไม่เกรงใจหรือว่าไม่ละอายใจใครโดยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ตามปกติของชิซึคุนะครับผมทำให้ทัตสึยะเนี่ยสับสนในบางครั้งนะครับผมว่าเธอเนี่ยคิดจริงจังหรือไม่หรือว่าเธอเล่นๆแต่หลังจากที่ทัตสึยะเนี่ยคุ้นเคยกับชิซึคุแล้วมันทำให้เขาเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าเธอเนี่ยโกหกหรือไม่หรือว่าเธอเนี่ยจริงจังหรือไม่ตัวชิซึคุเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนของเธอเป็นอย่างมากเลยครับอย่างเช่นในตอนที่โฮโนกะเนี่ยบอกชอบทัตสึยะนะครับชิซึคุเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับผมเพื่อที่ทำให้โฮโนกะเนี่ยมีโอกาสแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเธอก็กังวลแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของมิยุกิมากครับดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยต้องเผชิญหน้ากับทั้งสองฝ่ายนะครับผมเพื่อยืนยันความรู้สึกของแต่ละคนแล้วก็อาจจะเป็นเพราะด้วยนิสัยความเงียบของเธอนะครับทำให้ชิซึคุเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผล มีไหวพริบ มีความช่างสังเกตพฤติกรรมของผู้อื่นทำให้เธอเนี่ยสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร้ที่ตินะครับในหลายสถานการณ์ และตัวของชิซึคุเนี่ยก็มีสายตาที่ดีนะครับผมเมื่อพูดถึงคุณค่าของผู้คน ด้วยเหตุนี้นะครับเธอจึงไม่เลือกปฏิบัติต่อนักเรียนหลักสูตรที่สอง ในทางกลับกันเนี่ยเมื่อเธอรู้ถึงความสามารถของนักเรียนหลักสูตรที่สองแล้วเนี่ยเธอก็มีความสนใจและก็มีความเคารพด้วย อย่างเช่นในตอนที่ชิซึคุเนี่ยเห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของทัตสึยะ ทำให้ชิซึคุเนี่ยเป็นปลื้มเขามากเลยนะครับผมแล้วก็เคารพทัตสึยะไปอย่างมาก ถึงขั้นที่ว่าชิซึคุนะครับผมพยายามสงวนทัตสึยะเนี่ยไว้สำหรับธุรกิจของครอบครัวของเธอเลย แล้วก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับตัวเธอเนี่ยเป็นหญิงสาวนะครับที่มีความกระตือรือร้นอย่างมากเลยนะครับผมในเรื่องของเวทมนต์ และเธอยังเป็นแฟนตัวยงของกิจกรรมโมโนลิทโค้ดนะครับผมในการแข่งขันข้ามโรงเรียนอีกด้วยครับ ด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นจอมเวทนะครับผมที่มีพลังที่มาก แล้วก็มีพรสวรรค์ที่เหนือกว่าเพื่อนร่วมรุ่นของเธอทำให้เธอเนี่ยมีความปรารถนานะครับที่เป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งกว่าผู้อื่น แล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองเป็นอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อเธอนะครับผมได้พ่ายแพ้กับมิยุกิในเรื่องของพลังเวทมนต์แล้วก็ความต่างเกี่ยวกับเวทมนต์เธอจึงได้รับความเสียหายทางจิตใจที่สูงมากๆเลยนะครับผมหลังจากการพ่ายแพ้ แต่ว่าก็ด้วยความเข้มแข็งนะครับผมแล้วก็มิตรภาพเอ่ยทำให้เธอเนี่ยสามารถฟื้นตัวขึ้นมานะครับผมกลายเป็นคนที่กระตือรือร้นเหมือนเดิมได้ทำให้เป็นคนเนี่ยที่สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างไร้ขีดจำกัดนั่นเอง แล้วก็ด้วยความที่ชิซุคุเนี่ยเป็นลูกสาวคนโตนะครับผมแล้วก็เป็นคุณหนูของตระกูลคิตายามะที่มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวย มันทำให้ชิซุคุเนี่ยมีออร่าของความเคร่งขรึม มีท่าทางนะครับผมที่เหมาะกับสถานะ มีท่าทางนะครับผมที่เหมาะกับชนชั้นสูงหรือว่าเศรษฐีนะครับผมที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆนี่ก็จะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาและก็บุคลิกภาพนิสัยของชิซุคุนั่นเองครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบนะ ถึงแม้ว่ารูปร่างภายนอกเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับตัวละครอื่นๆ ถึงแม้จะไม่ได้มีหน้าตาที่สละสลวยหรือว่ามีความน่ารักมากๆ ถึงแม้จะไม่ได้มีทรวดทรงองเอวนะครับผมที่มีความใหญ่ที่มีความแบบบึกบักบลักกักอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่ว่าเธอเนี่ยกลับมีเสน่ห์นะครับผมในเรื่องของความเคร่งขรึมความเงียบ แล้วก็ความแบบว่านิ่งๆของเธอนั่นเองครับทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบตัวละครตัวนี้พอสมควรเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่มีนิสัยดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับชิซุคุ ต่อมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของความสามารถของชิซุคุกัน ในแง่ของการสอบปฏิบัติของโรงเรียนมัธยมลำดับที่หนึ่งตัวชิซุคุเนี่ยได้อันดับสองนะครับผมรองจากมิยุกิ ความสามารถของเธอนะครับผมในด้านของเวทมนต์สายสั่นสะเทือน และด้านเวทมนต์การเร่งความเร็วเนี่ยทั้งสองเวทของเธอนะครับผมมีความสามารถที่สูงมากๆ และก็ได้รับการอธิบายนะครับผมว่าเหมาะสำหรับการแข่งขันทั้ง Ice Pira Break แล้วก็ Speed Shooting ด้วย ซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยมีข้อได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเมื่อเธอแข่งขันข้ามโรงเรียน ชิซุคุเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของพลังเวทมนต์แล้วก็ความเร็วในการใช้งานที่มากกว่าความแม่นยำของเวทมนต์และเธอเองก็เชื่อว่าจุดอ่อนของเธอก็คือในการควบคุมเวทมนต์แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำของเวทมนต์มันเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้นะครับผมเธอก็เลยต้องการวิศวกร ซี เอ ดี ที่มีความสามารถ ผู้ดูแล ซี เอ ดี ของชิซุคุเนี่ยเป็นวิศวกรชื่อดังเลยนะครับที่สามารถติดอันดับ top five ของประเทศได้เลยทีเดียวเป้าหมายของชิซุคุเนี่ยก็คือต้องการให้แน่ใจว่า ซี เอ ดี เนี่ยสามารถส่งพลังเวทมนต์ในระดับที่น่าเชื่อถือได้ สามารถใช้มนต์ที่มีความแม่นยำสูงมากๆได้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในระหว่างการแข่งขัน Speed Shooting นะครับตรงทัตสึยะเนี่ยได้มีการปรับแต่งแล้วก็ออกแบบ ซี เอ ดี นะครับผมให้เหมาะกับความสามารถของเธอทำให้ในภายหลังนะครับผมตัวของชิซุคุเนี่ยพยายามจ้างทัตสึยะนะครับผมให้มาเป็นผู้ดูแล ซี เอ ดี ของเธอนั่นเอง ต่อไปเรามาดูความสามารถเวทมนต์ต่างๆหรือว่าความสามารถต่างๆของชิซึคุกันครับ ความสามารถที่หนึ่งก็คือ Active Air Mine Active Air Mine เนี่ยเป็นเทคนิคที่คิดค้นโดยทัตสึยะครับ ซึ่งเขาเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของชิซึคุในเรื่องของพลังเวท แทนที่จะพยายามโฟกัสไปที่ความแม่นยำที่ต่ำนะครับผมซึ่งเป็นจุดอ่อนของชิซึคุ โดยตัวของชิซึคุเนี่ยก็ได้ใช้ Active Air Mine นะครับผมในการแข่งขัน Speed Shooting ครับ โดยการทำงานของ Active Air Mine นะครับ มันจะเป็น Magic Activation Zone ครับ โดยโครงสร้างภายในของ Active Air Mine นะครับผมมันก็จะประกอบไปด้วยคลื่นสายสั่นสะเทือนเวทมนต์ที่จะเป็นการขยายแล้วก็หดตัวบางอย่างซ้ำๆ มีทั้งในการปรับเปลี่ยนความร้อนมากๆเนี่ยให้กลายเป็นความเย็นมากๆอย่างรวดเร็วที่เกิดอย่างซ้ำๆ ด้วยการสั่นสะเทือนด้วยการปรับเปลี่ยนในขั้วตรงข้ามนะครับผมที่มีความเกิดซ้ำๆแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้วัตถุต่างๆนะครับผมมีการบีบอัดแล้วก็ถูกทำลายครับ แม้แต่หินที่มีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนเนี่ยก็จะอ่อนตัวลงแล้วก็ถูกพังทลายลงไปในทันทีเลย ความสามารถที่สอง Resonance หรือว่าเสียงก้อง โดยเวทมนต์นี้นะครับผมเป็นเวทมนต์สายสั่นสะเทือนครับ โดยตัวของชิซึคุเนี่ยได้ใช้เวทมนต์นี้นะครับผมในการแข่งขันเก้าโรงเรียนในรายการของ Ice Pira Break โดยหลักการทำงานของ Resonance เนี่ยมันเป็นเวทมนต์นะครับผมที่จะแบ่งเป้าหมายในการค้นหาความถี่ของการสั่นพ้องของวัตถุครับ และเมื่อพบเจอความถี่การสั่นของวัตถุแล้วเนี่ยมันก็จะขยายการสั่นนั้นนะครับผมให้มีความรุนแรงมากขึ้น ด้วยการสั่นที่มีความรุนแรงมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลให้มีการสลายตัวของวัตถุนั่นเอง ความสามารถที่สาม Phonon Maser Phonon Maser นะครับก็เป็นเวทมนต์สายสั่นสะเทือนเหมือนเหมือนกันเลย โดยมันเป็นเวทมนต์นะครับเพิ่มความถี่การสั่นของคลื่นอุลตราโซนิกครับแล้วก็แปลงเป็นรังสีความร้อน แล้วก็มีการปลดปล่อยออกมานั่นเอง นี่ก็คือเวทมนต์นะครับผมของชิซึคุที่ได้ปรากฏขึ้นมาในซีรีส์ให้เราได้เห็นกันนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ ซี เอ ดี กัน ซี เอ ดี อย่างที่หนึ่งก็คือ General Bracelet Shape ซี เอ ดี หรือว่า ซี เอ ดี รูปแบบของสร้อยข้อมือทั่วไป โดยตัวของชิซึคุเนี่ยก็ได้ใช้ ซี เอ ดี รูปแบบของสร้อยข้อมือสีเงินนี้นะครับผมในตลอดตลอดเลยโดยเป็น ซี เอ ดี เนี่ยที่มีการออกแบบมานะครับผมให้เหมาะกับเวทมนต์ส่วนใหญ่ของเธอ ทั้งเวทมนต์สายสั่นสะเทือน และก็เวทมนต์ในการเร่งความเร็วครับ ซี เอ ดี อย่างที่สองก็คือ Handgun Shape Silver ซี เอ ดี หรือว่าปืนพก ซี เอ ดี สีเงิน โดย ซี เอ ดี นี้นะครับผมทัตสึยะเนี่ยก็ได้มอบให้กับชิซึคุครับเพื่อให้ตัวของชิซึคุเนี่ยสามารถใช้ Phonon Maser ในระหว่างการแข่งขัน Ice Spiral Break กับมิยุกิได้ แล้วก็ด้วยการสอนของทัตสึยะนะครับผมทำให้ชิซึคุเนี่ยสามารถใช้ ซี เอ ดี ทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ครับ ทั้งสามารถใช้ ซี เอ ดี รูปแบบของปืนนะครับผมโดยที่ไม่รบกวนการทำงานของ ซี เอ ดี รูปแบบของสร้อยข้อมือ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทคนิคขั้นสูงเลยนะครับผมในการที่ใช้ ซี เอ ดี สองอย่างพร้อมกัน นี่ก็คือในเรื่องของ ซี เอ ดี แล้วก็พลังความสามารถของคิตายามะ ชิซึคุครับผม ถึงแม้ความสามารถที่ปรากฏของเธอเนี่ยจะมีน้อยนะครับผมแต่ว่าก็มีความโดดเด่นแล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลย ต่อมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของชิซึคุนะครับกับตัวละครอื่นๆกัน ตัวละครที่หนึ่งก็คือคิตายามะอุจิโอะ โดยตัวอุจิโอะเนี่ยเป็นพ่อของชิซึคุครับผมโดยเขาเนี่ยรักเธอมากๆ แล้วก็ห่วงชิซึคุไปอย่างมากเลยครับ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สองก็คือคิตายามะเบนิโอแม่ลูกคู่นี้นะครับผมมีความสนิทกันเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะคุยกันเรื่องข่าวนะครับผมในทุกๆวัน โดยเบนิโอเนี่ยก็ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับเพื่อนของเธอ โดยเฉพาะทัตสึยะเนี่ยเบนิโอเนี่ยต้องการข้อมูลไปอย่างมากเลย ก็ว่าเธอเนี่ยกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของลูกของเธอนะครับผมว่าต้องไปพัวพันกับใครหรือเปล่า พัวพันกับอันตรายหรือเปล่า หรือว่าพัวพันกับคนที่ไม่ดีหรือเปล่านั่นเอง ซึ่งทั้งสองแม่ลูกนี้นะครับผมก็จะแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมตลอดตลอดเลย ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สามก็คือคิตายามะวาตารุ วาตารุเนี่ยเป็นน้องชายของเธอนะครับผมแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยมีความบกพร่องก็คือไม่สามารถใช้เวทมนต์ที่ดีได้ แต่ว่าตัวชิซึคุเนี่ยก็รักน้องชายมากแล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี และวาตารุเนี่ยก็รักแล้วก็ชอบพี่สาวของเธอมาก จนถึงขั้นที่ว่าตั้งใจที่จะช่วยเหลือชิซึคุในอนาคตนะครับผมในฐานะวิศวกรเวทมนต์ตัววาตารุเนี่ยต้องการช่วยพี่นะครับผมถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่มีความสามารถทางเวทมนต์ก็ตาม เขาเลยจะหันไปเอาดีนะครับผมทางวิศวกรเวทมนต์แล้วก็ได้ปรับแต่ง ซี เอ ดี ให้กับพี่ของเธอ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สี่ก็คือมิซุอิโฮโนกะ โฮโนกะเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของชิซึคุครับ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่สมัยประถมเลย ทั้งคู่มองกันและกันนะครับผมว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แล้วก็สามารถผลักดันกันและกันได้ ทั้งชิซึคุแล้วก็โฮโนกะเนี่ยทั้งสองคนนะครับผมเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นอย่างมากเลย แล้วก็เข้าใจกันอย่างมากทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถแบ่งปันความลับ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลส่วนตัวมากมายนะครับผมให้กับกันและกันฟัง ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ห้าก็คือชิบะ ทัตสึยะ แม่ของชิซึคุนะครับผมบอกเป็นในว่าชิซึคุเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างนะครับผมกับทัตสึยะ แม้ว่าจะไม่ได้ระบุนะครับผมว่าความพิเศษนั้นนะเป็นความรักหรือว่าความชื่นชมหรือเปล่า แต่ว่าในระหว่างการแข่งขันเก้าโรงเรียนนะครับผมด้วยทักษะของทัตสึยะเนี่ยในการปรับแต่ง ซี เอ ดี แล้วก็ความสามารถต่างๆนานาเนี่ยมันสร้างความประทับใจให้กับชิซึคุเป็นอย่างมากเลย มากพอขนาดที่ว่าตัวชิซึคุเนี่ยพยายามจ้างทัตสึยะนะครับผมให้กลายเป็นผู้ดูแลของเธอเลยทีเดียว ในการที่ชิซึคุนะครับผมไม่ได้แสดงความรู้สึกพิเศษต่อทัตสึยะหรือว่าไม่ได้แสดงความรู้สึกนะครับผมที่มากมายอะไรก็เพราะว่าเธอเนี่ยรักษาความสัมพันธ์นะครับผมในระดับต่ำเอาไว้ ไม่ให้แบบสูงเกินไป ไม่ให้แบบออกนอกหน้าเกินไปนั่นเองครับ ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่หกก็คือชิบะมิยุกิ มิยุกิเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของชิซึคุครับ ทั้งสองคนเนี่ยได้กลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว และทั้งสองคนนะครับผมก็เป็นนักเรียนหญิงอันดับต้นๆของชั้นปีเลยทีเดียว ชิซึคุเนี่ยเคารพแล้วก็เป็นห่วงมิยุกินะครับผมในแบบของเพื่อน ตัวของเธอเนี่ยมักจะชวนมิยุกิแล้วก็พี่ชายของเธอเนี่ยไปในสถานที่ต่างๆด้วยกัน อย่างเช่นในช่วงของวันหยุดฤดูร้อนครับ ที่ตัวชิซึคุเนี่ยชวนมิยุกิแล้วก็ทัตสึยะเนี่ยไปที่บ้านของเธอนะครับผมเป็นบ้านพักตากอากาศเลยทีเดียว เมื่อตัวเธอเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับมิยุกินะครับผมในเรื่องของพลังเวทมนต์แล้วก็ในเรื่องของความสามารถ ดังนั้นตัวของมิยุกิเนี่ยก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมให้เธอแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่เจ็ดนะครับผมก็คือจิบะเอริกะ ปฏิสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับผมไม่ค่อยมีการปรากฏให้เห็นสักเท่าไหร่ แต่ว่าชิซึคุกับเอริกาเนี่ยก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันอย่างง่ายดายนะครับผมด้วยความที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่เลือกปฏิบัตินะครับผมว่าใครเป็นหลักสูตรที่หนึ่งว่าหลักสูตรที่สอง ทั้งสองคนเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากพอเลยนะครับผมที่ชวนกันไปเที่ยวเอ่ยชวนกันไปช้อปปิ้งต่างๆนานาเอ่ยครับ ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่แปดนะครับผมก็คือไซโจริโอนฮาร์ตตัวชิซึคุเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนกับเลโอนะครับผมและเธอก็คิดว่าเลโอเนี่ยมีทัศนคตินะครับผมที่ตรงไปตรงมาแล้วก็มีความจริงจังด้วยทัศนคติของเลโอนะครับผมที่เป็นคนอย่างนั้นมันก็เลยทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้สึกสบายใจนะครับผมแล้วก็ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์กับตัวละครต่อไปนะครับผมก็คือชิบะตะมิสกิเช่นเดียวกับเอริกาแล้วก็เลโอเลยนะครับผมตัวของมิสกิเนี่ยสนิทสนมกับชิซึคุนะครับผมหลังจากที่พบกันครั้งแรกทั้งสองคนนะครับผมก็ได้มีการทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันได้มีการออกไปข้างนอกด้วยกันนะครับผมทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่เนี่ยทั้งชิซึคุเอริกาเลโอมิสกิเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับผมแล้วก็ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์กับตัวละครต่อไปนะครับผมก็คือโยชิดะมิกิฮิโกะตัวของเธอนะครับผมเริ่มรู้จักมิกิฮิโกะเนี่ยผ่านทัตสึยะอีกทีหนึ่งครับและชิซึคุเนี่ยก็รับรู้ถึงพลังเวทมนต์ของมิกิฮิโกะนะครับผมในการแข่งขันเก้าโรงเรียนในรายการของโมโนริโคที่เธอชื่นชอบและต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้กลายเป็นคณะกรรมการรักษาระเบียบวินัยนะครับผมในช่วงปีที่สองในโรงเรียนมัธยมปลายลำดับที่หนึ่งเหมือนกัน นี่ก็คือความสัมพันธ์ของชิซึคุนะครับกับตัวละครอื่นๆนั่นเองครับต่อไปเนี่ยเรามาดูส่วนเสริมต่างๆนะครับผมของตัวละครคิตายามะชิซึคุกันว่ามีส่วนเสริมอะไรบ้างส่วนเสริมที่หนึ่งนะครับผมก็คือคิตายามะชิซึคุเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับจูลี่ครับจากเรื่อง Darker Than Dark นะครับผมอย่างมากเลยทั้งเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพด้วย ส่วนเสริมที่สองเนี่ยก็คือคันจิสำหรับชื่อชิซึคุนะครับผมแปลว่าหล่นครับ ส่วนเสริมที่สามเนี่ยก็คือครอบครัวของชิซึคุนะครับผมเป็นเจ้าของรีสอร์ทและก็บ้านพักตากอากาศส่วนตัวนะครับผมในโอกาซาวาระครับ ซึ่งเราก็จะเห็นบ้านพักตากอากาศนี้แล้วก็รีสอร์ทนี้นะครับผมในช่วงของวันหยุดฤดูร้อนที่ตัวชิซึคุเนี่ยได้ชวนเพื่อนๆนะครับผมไปเที่ยวพักผ่อนนะครับผมเป็นเวลาสามวัน ส่วนเสริมที่สี่เนี่ยก็คือมีการบ่งบอกเป็นในนะครับผมว่าพ่อของเธอเนี่ยตามใจเธอเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ตามใจอย่างหนักมากๆเนื่องจากชิซึคุเนี่ยรู้รหัสประจำตัวแล้วก็รหัสเข้าใช้ห้องประชุมนะครับผมที่สงวนไว้สำหรับสมาชิกของคณะรัฐมนตรีแล้วก็สงวนไว้สำหรับผู้นำกลุ่มการเงินนะครับในศูนย์การประชุมนานาชาติโยโกฮาม่ามันก็จะเป็นการแสดงเห็นนะครับผมว่าชิซึคุเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นลูกคุณหนูที่ขออะไรก็ได้หลังจากที่เธอเนี่ยต้องการอะไรนะครับผมพ่อเธอเนี่ยก็จะให้หมดเลยถึงขนาดที่ว่ารหัสประจำตัวรหัสเซฟรหัสบัญชีหรือแม้กระทั่งนะครับผมสิ่งที่สงวนไว้สำหรับกลุ่มผู้นำเนี่ยถ้าหากชิซึคุรู้เนี่ยก็แสดงว่าพ่อของเธอนะครับผมบอกทุกอย่างเลยทีเดียว ส่วนเสริมที่ห้านะครับผมก็คือในเหตุการณ์ของวันฮาโลวีนที่แผดเผาหรือว่าความวุ่นวายในโยโกฮาม่าเนี่ยตรงเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสองคนนะครับผมที่ช่วยเรียกเฮลิคอปเตอร์นะครับผมจากทางบ้านในการช่วยอพยพผู้คนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะมาจากตระกูลซาเอกุสะนะครับผมแล้วก็จะมาจากตระกูลของคิตายามะนั่นเองในเหตุการณ์นี้ ส่วนเสริมที่หกนะครับผมก็คือก่อนเข้าเรียนมัธยมปลายลำดับที่หนึ่งเนี่ยตรงชิซึคุนะครับเป็นแฟนตัวยงของรายการโมโนริโค้ชจากการแข่งขันเก้าโรงเรียนเป็นอย่างมากและด้วยความสามารถทางการเงินของพ่อของเธอแล้วก็ความสามารถทางการเงินของตระกูลเนี่ยตัวชิซึคุเนี่ยจึงสามารถออกทัวร์ไปทั่วประเทศนะครับผมเพื่อชมการแข่งขันจอมเวททุกๆปีโดยเฉพาะในรายการแข่งขันโมโนริโค้ชนะครับผมที่เธอเป็นแฟนตัวยงนั่นเองนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับผมของตัวละครคิตายามะชิซึคุครับถ้าถามว่าพลังพิเศษของตัวละครตัวนี้คืออะไรนะครับผมก็คือ ความรวยนั่นเองครับผมหรือว่าชั้นรวยนั่นเองในเรื่องมาโฮกะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิบตระกูลหลักหรือว่าหนึ่งร้อยตระกูลหรือว่าผู้มั่งคั่งคนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่แสดงถึงความรวยขนาดนี้นะครับผมเท่ากับชิซึคุตัวชิซึคุเนี่ยแสดงถึงความรวยความมั่งคั่งนะครับผมความอำนาจอย่างชัดเจนมากๆเลยทั้งมีทั้งเกาะส่วนตัวเอ่ยมีทั้งบ้านพักตากอากาศส่วนตัวมีทั้งแบบว่าการเรียกเฮลิคอปเตอร์จากทางบ้านมามีทั้งอะไรต่างๆนานานะครับผมที่แสดงถึงความรวยของตระกูลได้อย่างชัดเจนซึ่งถามว่าในเรื่องมีคนที่รวยมากๆไหมก็มีครับอย่างเช่นพวกแบบตระกูลยศบะก็รวยเช่นตระกูลซาเอกุสะก็รวยแต่ว่าพวกตระกูลเหล่านั้นนะครับผมเขาไม่ได้แสดงถึงความรวยขนาดนั้นนะครับผมก็อาจจะรวยแหละแต่ว่าอาจจะรวยเงียบๆหรือว่าอาจจะรวยแบบลับๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าตัวของน้องเนี่ยแสดงความรวยอย่างชัดเจนมากๆเลยก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มีมิติที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยครับผมทั้งความน่ารักความเก่งกาจแล้วก็ความเป็นลูกคุณหนูต่างๆนานาเลยซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยก็ต่างชอบตัวละครตัวนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบตัวละครตัวนี้นะครับผมผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ